สวัสดีครับผม สวัสดีครับ แวะมาสวนครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามกว่าๆครับบ่ายสามโมงแลง เมื่อวานนี่ฝนตกครับ ตกแห้งน้ำ ฝนตกเด้อเมื่อวาน แต่มื้อนี้อากาศร้อนครับผม แต่ว่า แต่ว่าเมฆมันมี ฟ้ามีเข้าฝนอยู่ครับมื้อนี้ คือสิตกอยู่ดอก ย่างเข้ามาเอาครับ รถเข้ามาบ่ได้ ร้อนครับร้อน โ อยู่บ้านร้อนก็ร้อนนะครับบ้าน ร้อนก็ร้อน ร้อนอีหลี ถ้าหนาวก็หนาวได้อยู่นี่หนาว เพราะว่ามันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้ภูเขาเนาะ มันอยู่ติดชายแดนอยู่ใกล้ภูเขา ภูเขาอันนั้น เขาเอิ้นเทือกเขาพนมดงรัก กั้นระหว่าง สุรินทร์กับ กัมพูชาครับ ครับ มาเบิ่งป่ายางยังบ่ได้กรีด ฝนมันตกเขาเลยบ่ได้กรีด อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งบ่ได้กรีดครับ ยางอันนี้ยางเขากรีดเก่าละ มันมีแต่น้ำเลย น้ำในกระโปรงมัน นี่ครึ้มครับฝนที่จะตกอีกแล้วครับนี่ ฝนที่จะตกอีกแล้ว ตอนนี้เวลาบ่ายสามกว่าๆครับ บ่ายสามโมงแลง อันนี้ก็ต้นต้นไม้ปลูกไว้ข้างทางครับตามทาง ทางย่างเข้าสวนครับ ปลูกไว้แต่โดนแล้วครับหลายปีแล้วห้าหกปีแล้ว ห้าหกปีอันนี้ต้นสักครับต้นสัก ปลูกไว้เป็นฮ่มครับ เป็นฮ่มหน้าแล้งก็แล้วมาเล่น หน้าฝนบ่ มาปานใดดอก มันแฉะมันจืดยุงก็หลายนำหน้าฝน โอ้น้ำเต็มนาอยู่ครับ น้ำเต็มนาละ ปลูกพร้าวครับ บักพร้าวไว้ ตามคะนาครับ ปลูกบักพร้าวกับปลูกไอ้ ต้นยางนาครับ ไปปลูกไว้ตามคะนา นาข้าว สองข้าง พุ่นก็แม่นครับ ปลูกต้นไอ้ ยางนาต้นประดู่ครับไว้กับนาข้าว ไอ้คะนา มันใหญ่จะได้เป็นร่มเนาะ เย็นเย็น ครับ เข้าเบิ่งข้างในครับ ย่างเข้าเบิ่งข้างในก่อน อันนี้พะยูงใหญ่นี่ต้นพะยูงพะยูงกับหัวกระปูครับนี่ประมาณ สามสี่ปี สี่ห้าสี่ห้าปีแล้ว ใหญ่เร็วครับใหญ่เร็วอยู่ ฮ้อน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  แต่ว่าคาดว่ามื้อนี้สิตกอีกอยู่ คันบ่ตกตอนแลงๆก็ตกยามคืน ครับ หญ้าหลายอยู่ครับบ่ได้มาตัดหญ้าจักเที่ย ฝนมันตกก็เลยบ่ได้มาตัด เดี๋ยวให้ฝนมันเซาตกก่อน อันนี้พะยูงใหญ่ นี่ครับมาเบิ่งต้นไอ้ที่ว่ายางนาปลูก ปลูกไว้กับคะนา นี่นี่นี่ ครับ นี่ต้นหมากครับ ปี ปีกว่าๆนี่สิเข้าสองปีแล้วมั้ง แต่ส่ำนี้ <laughs> บ่ใหญ่เลย นี่ครับ ยางนา ปลูกไว้ ปลูกไว้เป็นร่ม ยางนาปลูกไว้แล้วมันดีเดะมันดีมันไอ้ เห็ดมันมักครับ เห็ดนี่มันมักเกิดใกล้ต้นยางนาโคนต้นยางนานะ เห็ดปวกเห็ดระโงกเห็ด ไอ้เห็ดนั่นครับเห็ดเผาะก็มีเกิดด้วยกัน มักเกิด โอ้ครับร้อนครับ สามกว่า โอ้น้ำน้ำหลายอยู่ครับน้ำอยู่นาหลายอยู่ แวะมาเบิ่งเบิ่ง หน้าฝนนี่หญ้าหลายเนาะ โอ้รถไถสูบน้ำเข้านา น้ำน้ำนานี่บ่ค่อยมีปานใด พุ่นก็ปลูก ปลูกยางนากันครับส่วนมากจะปลูกแต่ยางนาแหละ ยางนามันเกิดง่ายเนาะ มันเกิดง่ายดูแลง่าย แต่ก็โตเร็วใหญ่เร็ว เป็นโฮม มีเชื้อเห็ดก็เอาเชื้อเห็ดมาโรย บรรยากาศครับผม บรรยากาศว่าสามโมงแลง ก็ขี่ฟ้า พูดกับพูดภูเขาครับเทือกเขาพนมดงรัก โอ้ยชายแดนครับชายแดนอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ครับ อยู่นี่เขา ปลูกยางหลายกันครับยาง ยางพารายางพารา ปลูกยางพาราปลูก ปลูกมันปลูกอ้อย ปลูกข้าว โอ้โหปลูกหลายอย่างครับ แถวนี้เขาปลูกหลายอย่างเพราะว่า ไอ้ดินมันดีวะน้ำมันดีมั้ง ดีน้ำดี อ่าโอเคครับผมโอเคครับเอาบรรยากาศ ยามแลงมาฝากครับบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสามโมงแลงบ่ายสามกว่าๆเนี่ยแหละอ่า โอเคครับผมโอเคครับ จะได้ฝากกดไลค์กดติดตามมันนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นสิเข้ามา ว่าสิเข้ามาตัดหญ้าอยู่ครับ ตัดหญ้าสวนนี่แหละมื้ออื่น มื้ออื่นวันเสาร์เนาะ ก็มาตัดหญ้าตัดหยัง ตามคันนาตามหยังนี่แหละครับอ่า อ่าโอเคครับผมโอเคครับ ครับผมจะได้ฝากกดไลค์กดติดตามนำเลยครับโอ้เย็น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  เย็นดีครับเย็นดีเย็นดี ขอบคุณครับผม